สำหรับเพื่อนๆนะครับก็ต้องสั่งกุหลาบออนไลน์กันเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับผมแต่วันนี้นะครับผมมีข้อแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่นะครับในการที่จะซื้อกุหลาบออนไลน์นะครับแล้วก็ในการติดตามทวงถามนะครับว่ากุหลาบที่เราสั่งมานะครับถึงไหนแล้วอยู่ที่ไหนแล้วนะครับผมเพื่อนๆมือใหม่นะครับก็รับชมคลิปนี้ได้นะครับให้จบคลิปเลยนะครับเพราะว่าเป็นประโยชน์มากนะครับในการที่เพื่อนๆนะครับจะสั่งซื้อกุหลาบออนไลน์กันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมได้สั่งซื้อนะครับกุหลาบออนไลน์นะครับมาทั้งหมดสองต้นใช่ไหมครับแต่ว่าเกิดปัญหานะครับคือว่า ต้นไม้นะครับมาแค่กล่องเดียวนะครับผมก็อีกกล่องนึงครับยังมาไม่ถึงเลยนะครับผมอันนี้นะครับจะเป็นปัญหา ที่น่าปวดหัวมากสำหรับการสั่งซื้อกุหลาบนะครับเพื่อนทุกคนก็เจอปัญหานี้กันแล้วใช่ไหมครับผมเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับผมแนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับติดตามทวงถามเลยนะครับผมว่ากุหลาบของเรานะครับอยู่ที่ไหนแล้วหรือว่าถึงไหนแล้วครับเพื่อนต้องโทรถามขนส่งนะครับแล้วก็ น้องกุหลาบเราอ่ะจะตายได้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ติดตามไม่ถามนะครับผมเพราะว่าอย่างผมนะครับอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ การขนส่งนะครับเร็วสุดนะครับจะได้รับกุหลาบนะครับอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับผมและก็ช้าสุดนะครับได้อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า วันเลยนะครับผมถ้าเกิดใครไม่ติดตามนะครับถ้ากุหลาบเลยไปแล้ว สามวันนะครับกุหลาบอาจจะเสียหายแล้วก็อาจจะตายได้นะครับเพื่อนๆต้องติดตามกับขนส่งนะครับว่ากุหลาบเราถึงไหนแล้วนะครับผม แล้วก็อีกข้อแนะนำนะครับคือว่าเพื่อนๆนะครับมือใหม่ควรเอาโทรศัพท์นะครับก่อนที่จะแกะกล่องนะครับเอาโทรศัพท์นะครับตั้งกล้องนะครับแล้วก็ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะครับให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับเขาได้เห็นเลยนะครับผมเพราะว่าเราแกะมาแล้วนะครับสภาพอยู่ยังไงกิ่งหักไหมนะครับกิ่งฉีกไหมเอ่อการแพ็คการบรรจุหีบห่อนะครับสมบูรณ์ไหมอะไรเงี้ยเพื่อนๆต้องถ่ายให้พ่อค้าแม่ค้าดูนะครับถ้าเกิดกุหลาบเราเสียหายนะครับแต่ถ้ากุหลาบเราไม่เสียหายก็ถือว่าเราโชคดีนะครับผมเพราะว่าการที่เราถ่ายวิดีโอไว้นะครับจะเป็นหลักฐานนะครับในการเคลมกุหลาบได้นะครับผมข้อนี้นะครับแนะนำให้มือใหม่นะครับสมควรปฏิบัติตามนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้กุหลาบมานะครับในสภาพที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยเกิดปัญหาเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าการที่เขาเอ่อแพ็คหีบห่อมานะครับก็ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วก็สมบูรณ์นะครับผมแล้วก็ กล่องนะครับไม่หักไม่แตกไม่เลยนะครับผมเพื่อนๆนะครับต้องเช็คทุกสภาพเลยนะครับผมแล้วต้นไม้ที่ได้มาของผมนะครับก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ไม่เสียหายนะครับสำหรับเจ้านี้นะครับผม เพื่อนๆมือใหม่นะครับการที่เพื่อนๆนะครับจะซื้อหากุหลาบออนไลน์นะครับ อ่าอย่างแรกนะครับที่ผมแนะนำนะครับ ฟอร์มนะครับฟอร์มกระถางนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆนะครับเลือกซื้อฟอร์มกระถางที่ใหญ่นะครับแล้วก็เอ่อน้องโตแล้วประมาณสักเอ่อหนึ่งปีสองปีนะครับต้นไม้จะแข็งแรงมากเลยนะครับผมจะไม่เกิดความเสียหายนะครับสำหรับที่เพื่อนๆเห็นในรูปนี้นะครับเห็นไหมครับต้นไม้นี้เป็นฟอร์มใหญ่นะครับก็จะไม่ค่อยเสียหายนะครับเพราะว่าผมมาจะค่อนข้างที่จะสั่งต้นไม้ที่เป็นฟอร์มที่ใหญ่แล้วนะครับแล้วก็แข็งแรงแล้วนะครับมานะครับผมเพราะว่าถ้าต้นเล็กนะครับเขาอาจจะเกิดใบร่วงใบเหลืองได้นะครับเพราะว่าเขายังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ครับสำหรับถุงขาวนะครับจะเกิดปัญหามากกว่ากระถางนะครับผมยังไงนะครับเพื่อนๆนะครับก็ควรจะเลือกซื้อนะครับ ต้นไม้นะครับที่แข็งแรงแล้วก็อายุได้ประมาณสักหนึ่งปีสองปีนะครับในการที่จะจัดส่งให้เราหรือว่าสั่งในออนไลน์นะครับผมเพราะว่ามาถึงแล้วนะครับต้นจะสมบูรณ์อย่างที่เห็นในภาพนะครับผม พอเราแกะน้องมาแล้วใช่ไหมครับผมแล้วก็ต้องรดน้ำทันทีเลยนะครับผมแล้วก็ผมแนะนำนะครับให้เพื่อนนะครับใช้วิตามิน บี หนึ่ง หรือว่าใครไม่มีนะครับก็ใช้เครื่องดื่มชูกำลังได้นะครับใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะครับทั้งหมดสองฝานะครับผมแล้วผสมน้ำนะครับแล้วก็รดไปที่ต้นกุหลาบของเราได้เลยนะครับผมผมนะครับชอบใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะครับในการรดน้ำนะครับไปที่ต้นกุหลาบนะครับผมเพราะว่าเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยสามารถทำให้น้องนะครับฟื้นตัวได้เร็วมากเลยนะครับผมแล้วก็น้องนะกลับมาในสภาพนะครับได้สดชื่นเหมือนเดิมเลยนะครับผมอันนี้นะครับเป็นวิธีของผมนะครับแต่ว่าใครมีวิธีอะไรนะครับ สามารถที่จะทำได้ตามที่วิธีเพื่อนๆถนัดนะครับผมแต่ว่าผมชอบใช้ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับในการรดน้ำกุหลาบเขาตั้งแต่ที่ได้มาครั้งแรกเลยนะครับผม แล้วผมก็จะทิ้งน้องไว้นะครับประมาณ สัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับให้เขาได้พักผ่อนนะครับผมแล้วก็จากนั้นนะครับหลังจากนั้นเขาก็จะค่อยๆเริ่มนะครับฟื้นนะครับแล้วก็ฟื้นสดชื่นขึ้นมาได้นะครับเทคนิคนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่เอาไปใช้ได้นะครับ หลังจากต้นกุหลาบนะครับได้ น้ำแล้วนะครับได้พักผ่อนประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับเขาก็ค่อยๆนะครับจะสดชื่นขึ้นนะครับผมแล้วก็หลังจากนี้นะครับเพื่อนๆนะครับก็ค่อยเอาเขาไป พักไว้ในที่ร่มนะครับแล้วก็ให้เขาอยู่ในที่แดดรำไรนะครับผมให้เขานะครับอยู่ในที่ร่มนะครับประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับแล้วก็ห้ามใส่ปุ๋ยนะครับเป็นเด็ดขาดนะครับผมเพราะว่าที่ร้านเขาได้ใส่ปุ๋ยมาแล้วนะครับผมในการบำรุงต้นกุหลาบที่เขาจะขายให้เรานะครับผมอันนี้นะครับเป็นเทคนิคนะครับแล้วก็ข้อแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มือใหม่นะครับไม่ใส่ปุ๋ยกุหลาบนะครับในตอนที่เราได้เข้ามาใหม่ๆนะครับห้ามใส่ไปเด็ดขาดเลยครับเพราะว่าที่ทางสวนนะครับเขาได้อัดยาอัดปุ๋ยมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับผมไงเพื่อนๆนะครับทิ้งเขาไว้ก่อนเจ็ดวันนะครับให้เขาปรับสภาพแวดล้อมนะครับให้เขาคุ้นเคยอากาศที่บ้านเรานะครับผมเพื่อนๆค่อยมา เปลี่ยนกระถางนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยบำรุงเขาได้นะครับหลังจากเจ็ดวันแล้วหรือว่าหลังจากอาทิตย์หนึ่งแล้วครับเพื่อนๆก็ปฏิบัติตามนี้นะครับผมจะเป็นการให้กุหลาบเรานะครับสดชื่นแล้วก็แข็งแรงนะครับให้เขาอยู่กับเราไปนานๆนะครับผม มาแล้วนะครับต้นที่สองนะครับผมอันนี้ต้นนี้นะครับต้องติดตามทวงถามนะครับถึงจะได้ของมานะครับผมเพราะว่าเอ่อเกิดข้อผิดพลาดนะครับในการขนส่งนะครับจริงๆนะครับต้องมาพร้อมกันสองต้นนะครับแต่ว่ากลับมาแค่ต้นเดียวเองนะครับผมแล้วก็ข้อปฏิบัตินะครับก็ทำตามเหมือนตอนคลิปต้นๆนะครับที่ผมสอนไปนะครับว่าเพื่อนต้องแกะกล่องแล้วก็ถ่ายวิดีโอนะครับให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เขาดูนะครับผมอันนี้นะครับผมแนะนำมือใหม่นะครับต้องตั้งกล้องถ่ายวิดีโอนะครับในการเปิดกล่องนะครับเพื่อเอ่อเกิดปัญหาอะไรขึ้นมานะครับเราสามารถที่จะเคลมต้นกุหลาบได้นะครับผมอันนี้ผมขอแนะนำนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้สายพันธุ์นี้มานะครับอันนี้ค่อนข้างที่จะอ่าเอ่อดอกร่วงนะครับผมเพราะว่ามันอยู่ในกล่องประมาณเอ่อสามวันได้แล้วนะครับผม น้องก็ยังสภาพสมบูรณ์นะครับเพราะว่าทำไมถึงสภาพสมบูรณ์นะครับผมเพราะว่าเอ่อน้องเขานะครับต้นเขาแข็งแรงนะครับผมจะเน้นย้ำเลยนะครับการที่เราเลือกนะครับ ฟอร์มใหญ่ๆนะครับหรือว่ากระถางที่มีฟอร์มขนาดใหญ่นะครับมันจะช่วยในปัญหาข้อนี้ได้นะครับทำให้ต้นไม้นะครับแข็งแรงนะครับขนาดเขาอยู่ในกล่องนะครับสามวันนะครับเขายังไม่เป็นอะไรมากมายนะครับแค่ดอกร่วงนะครับอันนี้รากเขาค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับเพื่อนๆก็เลือกนะครับสายพันธุ์ที่แข็งแรงแล้วก็ต้นสมบูรณ์นะครับสำหรับกุหลาบออนไลน์นะครับผม ต้นนี้นะครับชื่อว่า Hot Coco นะครับเป็นกุหลาบคล้ายๆสีส้มนะครับผมแล้วก็เออผมสั่งสีแดงแต่ว่าได้สีส้มนะครับอันนี้ต้นนี้เออก็ก็สวยดีนะครับผมเพราะว่าเป็นกุหลาบที่เออน่ารักแล้วก็น่ารักดีแปลกดีนะครับผมแต่ว่าตอนแรกสั่งเป็นสีแดงแต่ว่าพอเปิดกล่องพอเปิดกล่องมาก็เป็นสีส้มแต่ไม่เป็นไรครับก็โอเคครับสวยดีนะครับผม สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มือใหม่นะครับแล้วก็ต้องการสั่งซื้อกุหลาบออนไลน์นะครับผมแนะนำนะครับให้ปฏิบัติตามที่ผมแนะนำไปในคลิปนะครับผมเพื่อนๆนะครับจะได้ไม่มีปัญหานะครับสำหรับการที่จะเลือกซื้อกุหลาบออนไลน์นะครับผมยังไงนะครับเพื่อนๆนะครับทำตามที่ผมแนะนำตั้งแต่ต้นคลิปแรกๆจนจบคลิปนะครับเพื่อนๆจะได้กุหลาบที่สั่งจากการซื้อออนไลน์นะครับแบบสมบูรณ์นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับฝาก คำแนะนำแล้วก็ฝากคำติชมนะครับเพื่อนๆนะครับมีข้อคิดเห็นยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะครับแล้วก็พูดคุยกับผมได้นะครับผมวันนี้นะครับผมก็ขอลาไปด้วยนะครับต้นไม้นะครับดอกไม้สวยๆนะครับสายพันธุ์ฮอสโกโก้นะครับน่ารักมากเลยนะครับดอกสีส้มสวยมากเลยนะครับผมแล้วก็ผมมีคลิปดีๆนะครับมานำเสนอให้เพื่อนๆอีกมากมายนะครับสำหรับช่อง S Love Channel นะครับผมแล้วก็ยังมีคลิปเกี่ยวกับกุหลาบนะครับให้เพื่อนๆนะครับได้มาติดตามกันนะครับผมยังไงครับวันนี้ก็ฝากนะครับช่อง S Love Channel ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมมีเรื่องราวดีๆนะครับเกี่ยวกับกุหลาบครับให้มาติดตามกันนะครับผมแล้วก็ฝากไว้นะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ